ไม่ได้แต่งงานนะวันเนี้ย
แล้ว
รักไหม
ฮะ
รักไหม
รักดิ
ข้างรักเหมือนเดิม
จะเป็นสายยอมใช่ไหม
นี่พี่เป็นคนมองขาดนะฮะเนี่ย เขาไม่เคยเช็คหรอก
เขาก็เป็นพระเอกอยู่แล้ว
ในจอในใจ
ทั้งในจอและในใจ
วันพิเศษของเราไม่รู้เป็นวันพิเศษของเขาหรือเปล่าไง
เราซื้อของขวัญวันเกิดเตรียมให้เขาแต่4 เดือนที่แล้ว
ครับ ก็ดีครับเขาเป็นคนน่ารัก รักใครอีกรักใครอีก
รักบิวกิน เรารักใคร
ฮะ รักน้องหมาที่บ้านน้องหมาที่บ้านเขา
แล้วรักเจ้าของหมาไหม
ก็ รักอยู่แล้ว คนนี้ต้องสวยกว่านี้ เขา งานเยอะกว่าผมเยอะเลย
รู้ได้ไง
ก็ดูตามข่าวอยู่ทุกวัน
ก็ถ้ารูดบัตรวันนั้นมันก็จบละ
เรื่อย
ได้ซื้อคอนโดให้หน่อย
<laughs> ไปจิ้มมาเลยไปจิ้มมาเลย นี่พีพี
อันนี้เป็นใคร โอ้น้องบิวกิน
ไม่ใช่นี่พีพี
พีพี
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นนะเอาจริง
นี่ปลอมตัว
ดีว่าบิวกิ้นทำได้
ใช่อ่ะ